ผ่านใช้หลักแสนไม่ผ่านใช้หลักล้านเหรียญห้าบาทเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์แบบนี้ใครมีติดตามรับชมรับฟังข้อมูลในคลิปนี้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่อง Super Coin Channel ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel ที่เป็นทางเลือกของทุกท่านอย่างแท้จริงนะครับคลิปนี้ผมจะนำเหรียญห้าบาทเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์มาให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านได้ดูได้ชมกันนะครับโดยเฉพาะ เอฟ ซี ใหม่ถ้าท่านเข้ามาแล้วนะครับโปรดทำความเข้าใจเนื้อหาในคลิปและคำบรรยายให้ดีนะครับว่าเหรียญนะครับรูปแบบไหนที่มีราคาเพราะนะครับเหรียญที่มีราคากับเหรียญที่ไม่มีราคานะครับจะมีจุดพิเศษนะครับหรือวิธีการดูในการที่จะนะครับไปตามหาเหรียญตามที่ผมจะรับซื้อในคลิปนี้นะครับผมเหมือนเดิมครับก่อนเข้าไปรับชมรับฟังเนื้อหาในคลิปกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ เอฟ ซี ครับนี่คือเหรียญห้าบาทเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์นะครับต้องบอกเลยว่านะครับเหรียญห้าบาทนะครับเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์นี้นะครับเป็นอะไรที่เป็นตำนานนะครับเหมือนกับเหรียญอื่นทั่วๆไปนั่นแหละนะครับเป็นตำนานแบบไหนก็คือนะครับเหรียญห้าบาทเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์นี้นะครับจะมีการผลิตถัดจากเหรียญห้าบาทคุดตรงขนาดใหญ่ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับตามที่เราได้เห็นได้ทราบกันดีอยู่แล้วนั่นเองนะครับโดยเหรียญนะครับชนิดนี้นะครับได้มีการปั๊มหรือว่ามีการผลิตออกมานะครับ เอฟ ซี ส่วนหนึ่งนะครับก็เพื่อที่จะใช้ในการหมุนเวียนนะครับเพื่อให้เพียงพอกับความต้องการของประชากรนะครับในขณะนั้นโดยนะครับมีด้วยกันทั้งหมดอยู่สามปีพศครับ เอฟ ซี โดยนะครับปีแรกก็คือปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นะครับปีถัดมาปี สองพันห้าร้อยสามสิบ และปีถัดมาอีกปีสุดท้ายก็คือปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ครับ เอฟ ซี เนื่องจากว่านะครับเหรียญห้าบาทเรือหงส์นี้นะครับเป็นเหรียญที่ผลิตออกมาแล้วนะครับมีความแข็งแรงน้อยนะครับเพราะว่าเป็นเนื้อนะครับทองแดงนะครับหรือเนื้อสำริดนั่นเองครับ เอฟ ซี โดยนะครับเหรียญดังกล่าวนี้นะครับมีการผลิตออกมานะครับไม่มากโดยเฉพาะนะครับปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นี้นะครับผลิตมาเพียงแค่สองล้านสี่แสนเหรียญเท่านั้นนะครับและปีที่มีการผลิตมากที่สุดก็คือปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ครับ เอฟ ซี โดยนะครับปี สองพันห้าร้อยสามสิบ นี้นะครับจำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญเศษนะครับและปีที่นักสะสมนิยมและตามหากันนะครับคงเป็นปีอื่นไม่ได้นอกจากปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ครับ เอฟ ซี ครับ เหรียญจริงผมไม่มีนะครับขอใช้ภาพขึ้นให้ เอฟ ซี ได้ดูได้ชมก็แล้วกันนะครับว่าปี สองห้าสองเก้า นี้นะครับ หน้าตาเป็นแบบไหนนะครับตามภาพ ต้องบอก เอฟ ซี เลยว่าไม่ทราบว่าคือผมไม่ยืนยันว่าเป็นรูปหรือภาพที่ถ่ายมาจากเหรียญจริงหรือเปล่า บ้างก็ว่านะครับตัดต่อบ้างก็ว่า เป็นการ นำปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าครับมาแปะไว้นะครับส่วนรายละเอียดต่างๆเหมือนกันนะครับอันนี้นะครับผมช่อง Super Coin Channel ต้องกราบขออภัย เอฟ ซี นะครับทุกๆท่านด้วยจริงๆเนื่องจากว่านะครับข้อมูลที่ทางเราไปค้นหามานะครับมีลักษณะแบบนี้ก็ต้องบอกก็ต้องเรียนไปตามตรงนะครับใครนะครับที่พบเจอปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นะครับยืนยันว่ารับซื้อจริงเนื่องจากว่าตามข้อมูลนะครับมีการผลิตออกมาจริงแต่ไม่ทราบว่ามีกี่เหรียญครับ เอฟ ซี คลิปนี้นะครับต้องขอตัวลา เอฟ ซี ไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าท่านมีเหรียญนะครับต่างๆอยากที่จะเสนอมาขายกับทางเราก็สามารถแอดไลน์นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้น คิว อาร์ Code ไว้ให้ เอฟ ซี ก็สแกนนะครับบน คิว อาร์ Code นี้แล้วก็ส่งรูปภาพเข้ามาประเมินประเมินราคากับทางเราก็แล้วกันคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่ในโอกาสถัดไปสวัสดีครับ